สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงค่ะ วันนี้ก็จะพา เอารถเจ้าคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่หน้าบ้านเลย เดี๋ยวก่อนออกนะคะ เรามาดูกันนะว่าของแถมเราใส่ไปครบหรือเปล่านะคะ นี่เลยเป็นรถ4ประตูยกสูง เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะ เริ่มต้นเลยที่กันศาสตร์นะกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนิดนึงนะคะ ดูความเรียบร้อยรถก่อนนะเรามาดูตรงนี้เลยนะคะ มาดู อึบอึบ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ แม่แรงเอาใส่เวลออกมาแป๊บนึง นี่ค่ะ ดูเลยแม่แรงนะคะ แล้วก็กุญแจอุปกรณ์ตกแต่งอยู่ครบนะคะ ไปแล้วก็ มาดูกระบะ liner นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นู่นเลยยางอะไหล่นะคะ ซูมดูยางอะไหล่นิดนึงยางอะไหล่อยู่นะคะจ้ะแล้วเรามาดูรอบรถกันนะว่าปกติไม่มีเฉี่ยวชนที่ไหนเลยนะคะ ก่อนออกส่งมอบรถพาวนดูรถก่อนเลยรอบนึงจุกๆนะคะ มาเลยมาเลยมาเลย แต่ว่าเบื้องต้นน่ะก้อยเช็คให้แล้วนะคะ แล้วก็มีทีมงานช่างมืออาชีพตรวจเช็ครถที่มาลงรถลงโชว์รูมทุกคันอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของของเหลวต่างๆในนี้นะคะ เราเช็คให้ทุกอย่างเรียบร้อย ถ้าไม่เช็คเราไม่ออกจากโชว์รูมให้นะคะ ก็ตอนนี้ ได้ฤกษ์ยามงามดีแล้วนะคะ วันที่ 6 นะ 6 ธันวา 2563 นะคะ จะนำรถ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปส่งมอบให้พี่สุภาพถึงหน้าบ้านเลยค่ะ รอรับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย let's go สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก้อยก็เดินทางมาถึงที่พักของพี่สุภาพแล้วนะคะนำรถมาจัดส่งถึงที่เลย ขอสัมภาษณ์นิดนึงพี่ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับผมได้รับรถใหม่แล้วครับผม <laughs> ดีใจ
ค่ะ ออกรถเป็นรุ่นอะไรคะ
ISUZU ครับดีแม็กครับ4ประตูยกสูงครับ
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ครับ
ค่ะ พี่เจอก้อยทางไหนบอกเขาหน่อย
อ๋อดูแรกดูจาก YouTube ก่อนครับผม
ค่ะ
YouTube แล้วก็ไปดูที่ Facebook อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ add ไลน์เข้าไปแล้วก็คุยทางไลน์
ค่ะ แล้วได้ตามตกลงกันไหมเงื่อนไขตามที่เราคุยกันไหมพี่
อ๋อได้ตามตกลงกันครับผมครับ
ค่ะ ฝากบอกนิดนึงถึงคนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถนะคะกับก้อย
อ่า ใครที่อยากตัดสินใจซื้อรถครับผมก็ติดต่อคุณก้อยได้นะครับผมก็บริการดีนะครับผมส่งถึงบ้านเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวส่งมอบรถให้กับพี่สุภาพก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณพี่สุภาพมาก เดี๋ยวก่อนเราโอนจอง 99 บาทได้แหวนทองด้วย
อ่าใช่ครับใช่
นะคะอันนี้ได้จริงไหมพี่
ได้จริงครับได้จริงครับ confirm ครับ
ได้จริงหนึ่ง
confirm
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปส่งมอบรถกันค่ะ